แนะนำการใช้งาน Rapid SR หนึ่งศูนย์แปด เริ่มต้นการใช้งานตัวรถ เปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค์ เปิดสวิตช์คัทเอาท์จ่ายไฟ สวิตช์คัทเอาท์เป็นสวิตช์ที่ตัดการจ่ายไฟจากแบตไปยังตัวรถ การสตาร์ท การสตาร์ทจะมีด้วยกัน สอง วิธี คือการใช้กุญแจ และการใช้รีโมท การใช้รีโมท รีโมทประกอบไปด้วย สี่ ปุ่ม ปุ่มโหมดกันขโมย ปุ่มปลดล็อก ปุ่มส่งสัญญาณเสียง ปุ่มโหมด on กดปลดล็อก และกดปุ่มโหมด on หน้าปัดเรือนไมล์ปรากฏ เมื่อจะดับเครื่องยนต์ กดปุ่มปลดล็อก รถก็จะปิดการทำงาน การขับขี่ เมื่อเปิดการทำงานของเครื่องยนต์ หน้าปัดเรือนไมล์จะขึ้นสถานะ P นำขาตั้งขึ้น หากไม่นำขาตั้งขึ้น จะไม่สามารถเข้าสู่โหมดการขับขี่ได้ กำเบรกทั้งสองข้าง และกดปุ่ม P บนประกับแฮนด์เป็นการเข้าสู่โหมดการขับขี่ ค่อยๆ บิดคันเร่งเพื่อออกตัว โหมดการขับขี่ การปรับโหมดสามารถทำได้โดยการกดปุ่มโหมดบนประกับแฮนด์ โหมด หนึ่ง คือโหมดประหยัดพลังงาน โหมด สอง คือโหมดการขับขี่ทั่วไป โหมด สาม คือโหมดสปอร์ต ให้ความเร็วสูงสุด การใช้โหมดสัญญาณการขโมย เมื่อปิดการทำงานของตัวรถ กดปุ่มล็อกบนรีโมทจะเป็นการเปิดการทำงานของโหมดกันขโมย โหมดสัญญาณกันขโมยจะแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อรถเกิดการขยับ และหากเสียบกุญแจในขณะที่เปิดโหมดกันขโมย จะทำให้รถส่งสัญญาณเตือน กดปุ่มปลดล็อกบนรีโมทเพื่อปิดสัญญาณกันขโมย ปุ่มต่างๆบนประกับแฮนด์ การตรวจเช็คความพร้อมก่อนการขับขี่ ควรตรวจเช็คลมยางทุกครั้งก่อนการขับขี่ ควรตรวจเช็คระบบเบรกก่อนการขับขี่ ควรตรวจเช็คสัญญาณไฟทุกจุดก่อนการขับขี่ การชาร์จแบต ช่องชาร์จแบตจะอยู่บริเวณตัวรถด้านซ้ายมือ เสียบสายชาร์จเข้าช่องชาร์จแบต ควรเสียบสายชาร์จเข้าตัวรถก่อนที่จะเสียบเข้าแหล่งจ่ายไฟ เสียบสายชาร์จเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ ไฟสถานะการชาร์จกระพริบ พัดลมระบายความร้อนอะแดปเตอร์ทำงาน สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งก่อนการขับขี่ ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด สวัสดีครับ